ผม จะเสียชีวิตจริงๆ
ทำอะไร รู้ใช่ไหม
ที่น็อกน็อกเรามีสินค้ากว่า
เพราะเรื่องนี้
500,000 รายการ เรื่องบ้านเลือกจนกว่าจะชอบที่น็อกน็อก
รู้หรือว่าใครคุณรู้ชื่อใช่ไหมเขาคือใคร
ใบสั่งฉัน
เดี๋ยวผมจัดให้เขาคือใคร
นั่นเองบอก
ดูไปก่อนเพราะเรื่องนี้ถึงผมจะเสียชีวิต
อดีตประธาน FBI
นี่จะบอกว่ามีผู้นำคนเดียวในเรื่องธนาคารเนี่ย
แจ้งตายไหนไม่เคยทิ้งสิ่งที่ได้ยอม
ผมไม่ได้โกหกว่าผมเสียชีวิตจริง
แต่
เพราะว่า
จริงๆผมก็ยังรอดอยู่
เสนอมาก็ต้อง
แต่ผมใกล้เสียชีวิตแล้ว
คง เป็นคนชั่วร้ายเอมาพูดปราศาสตร์มา
ผมเคยมีส่วนตัว
เหมือนใกล้ตายแล้วด้วย แต่ยังไม่ตายมาก
มารู้ว่าไม่ใช่รู้กำลังรู้คือแย่นะ
เพราะเรื่องนี้
ช่วยส่งนาฬิกาไว้บ้านคนเดียวที่
ผมไป เอาเจ้าบรสิทธิ์ออกจากคอสปิเกอร์แมนแบบร่างไททัน
5 เหรียญ
แต่มันบีบผมก็เลยก่อน
ไปหาต่อ
เรื่องนี้นั่นเอง
โอ้โห
จบ
ดูสิบ้าเอ้ย